รักห้องแลบมากค่ะทำงานแล้วมีความสุข
<laughs> รักห้องแลบรักห้องแลบไหนนอ
รักห้องแลบมากเลยแลบเคมซิโลค่ะ
มีความรู้สึกยังไงครับวันนี้วันสุดท้ายในการทำงาน
ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ ขอบคุณบรรยากาศค่ะอบอุ่นค่ะ
คือพอบอกหลายๆแน่
พี่สาวจ้า
<laughs> เออ
ก็
แล้วทำไมถึงจะทำงานต่อครับ
มีความสุขในการทำงานค่ะ
เขาว่าเกษียณนี้ให้ไปพักผ่อนไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ค่ะหมอ
ทำไมไม่อยากพักผ่อนล่ะ
ไม่อยากค่ะเพราะว่ากลัวป่วยคิดถึงคิดถึงห้องแลบ
ไฟยังแรงอยู่เนาะ
ค่ะยัง active อยู่มีความสุข
เออ ได้ข่าวว่าจะมาทำงานเป็นลูกจ้างรายวัน
ใช่ค่ะ
อืม
ขอบคุณหมอนะคะที่จ้างต่อ
แปลว่าที่แปลว่าวันที่หนึ่งเราก็จะได้เด็กใหม่เนาะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ได้ในเด็กใหม่
ค่ะได้เจอ ใช่ค่ะเปลี่ยนบรรยากาศเริ่มต้นชีวิตใหม่
เออจะต้อนรับจะต้อนรับเด็กใหม่ไหมพรุ่งนี้
ได้ค่ะต้อนต้อนรับเลยนะคะ
ทำงานที่ผ่านมากี่ปีแล้วครับ
สามสิบสี่สิบปี
โอ้มีความรู้สึกยังไงสี่สิบปี
สี่สิบปีก็
อันไหนมาเนี้ย
มีมีความสุขค่ะในการทำงาน แล้วก็หัวหน้างานให้เกียรติมีมีเพื่อนร่วมงานดี มีความสุขอยากมาทำงานทุกวันค่ะหมอตื่นเช้ามา อยากจะมาแต่ทำงาน แล้วชีวิตนี้ครอบครัวแบบครอบครัวต้องขอบคุณครอบครัวด้วยค่ะ
ขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครอบครัว
ครอบครัว
ไปใส่หลับไปใส่หลับมาไหมมาได้มานี่
ขอบคุณลูกๆค่ะแล้วก็ สามี
สามีดีไหมสามี
ค่ะ สามีดีเป็นบางโอกาสค่ะ
<laughs> โอกาสไหนบ้างครับที่ดี
ขอบขอบคุณที่ได้เจอกันได้ได้อยู่ร่วมกันค่ะ
นี่แหละ
คุณสวัยนะคะที่ได้เจอกัน
อ่า
ขอบคุณน้องๆห้องแลบนะคะ พี่อยู่ห้องแลบมาตั้งแต่สมัย สมัยสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว รู้สึกกำลังเตรียมแบบ สมัยพี่ที่เขาเกษียณไปก่อน สมัย manual เนาะเตรียม creatinine เรียบร้อยกำลังจะวัดสมัยก่อน spectro พี่ที่ทำงานเอาไปเททิ้งหมดเลยค่ะ <laughs> อยากก็ลองเริ่มเริ่มทำ manual ใหม่พี่ทำตั้งแต่ เบาหวานตั้งแต่ ตั้งแต่ manual เตรียมน้ำยา รู้สึกประทับใจห้องแลบย้ายมาเมื่อไหร่ย้ายไปคู่ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับห้องแลบเคมีมาตั้งแต่จบ ประทับใจรุ่นพี่ประทับใจหัวหน้ามี
สัมภาษณ์เจ้าบ่าวหน่อยเจ้าบ่าวเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
ครับก็รู้สึกว่าเข้ามาโรงพยาบาลตั้งแต่ปีหนึ่งเก้า พอมาเจอคุณปณีสอง สองสองนะครับผมผมก็ไปเรียนทางกายภาพบำบัดนะครับ ก็ก็รู้สึกว่าเขาเขามีความสุขกับห้องแลบมากนะครับ เพราะว่าตื่นเช้าเขาอาบน้ำเขาก็จะขี่รถจักรยานยนต์มาบ้านเราเรียกมอเตอร์ไซค์นะครับ เจ็ดโมงสี่สิบห้าเขาจะออกไปเลยบอกว่า คุณสวัยศักดิ์เปิดประตูยังเอารถออกให้ยัง ผมบอกว่าครับคุณนายเอาออกให้แล้วครับ เขาก็อยากมากลับบ้านเขาก็ มีความสุขอาบน้ำเสร็จก็
นอน
ก็พักผ่อนแล้วก็อย่างนี้นะ
แล้วก็ร่ำรวย ให้ดีใจพี่แมวพี่แมวนะพี่แมวให้ความสุขเยอะเล็กๆน้อยๆจากน้องมาโตนะคะเจ๊
เอาเร็ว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 
อ่าขอให้พี่บุ๋ม ใช้ชีวิตมีความสุขอย่างนี้ไปตลอดเลย เป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนเลยนะคะทำงานที่งานได้ผลแล้วคนเป็นสุขนี่เลยไอดอลเลยสุดยอดเลยค่ะ
โอกาสดีวันนี้ก็ทางห้องแลบนะครับ ก็มีของเล็กๆน้อยๆมามอบให้นะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อสิบบาท แต่ทองมันแพงก็เลยได้เท่านี้นะครับ
ค่ะ
<laughs> อ่าขอบคุณพี่บุ๋มมากนะครับ อ้าวอ้าวพี่บุ๋มได้อะไรวันนี้
ของขวัญจากห้องแลบ
โอ้ยสวยเลยเนาะสวยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
<laughs> ครับสวยมากเลยสวยสวยมากเลย
ขอบคุณน้องๆนะคะขอบคุณอีกรอบค่ะ เมื่อกี้แฟดเมมหมอเต็ม
<laughs>
ขออภัยนะคะถ้าพี่ทำผิดพลาดอะไรบ้างก็อภัยให้พี่นะคะ
ครับ